ป้าบุญคาเฟ่คาเฟ่ที่เป็นสวนสาธารณะร้านอาหารเนี่ยมันต้องทำขนาดนี้เหรอปกติร้านอาหารนี่เขาทำอย่างเงี้ยเขาเก็บค่าบัตรเขาด้วยนี่
ครับผม ครับ ใช่ครับปกติ
นี่เก็บไหมเก็บไหม
ทางคุณอำพลเขาไม่เก็บเลยครับ
ไม่เก็บเลยเหรอ
ครับผม พาลูกมาแล้วก็เล่นของเล่นได้เลยครับ
หมูกระทะป้าบุญไม่ใช่คาเฟ่นะครับเป็นร้านอาหารที่แบบว่ามีหลากหลายสไตล์มากอร่อยเหนือความคิดอ่ะ อืมอร่อยจริง สวัสดีครับผมอยู่ที่ป้าบุญคาเฟ่ต้องบอกว่าไม่มีคาเฟ่ที่ไหนในตอนนี้ในประเทศไทยที่จะมีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังไกลขนาดนี้นะครับต่างช่วงต่างชาติรู้จักหมดอยู่ที่สาขาสี่ตรงแถวพัทยานะจริงๆนะที่มันมีคาเฟ่เครื่องบินเนี่ยหลายคนคงเคยรู้ในคลิปไวรัลต่างๆเนี่ยอันนั้นเขาอยู่ที่บางแสนนั่นสาขาเจ็ดสาขาใหม่ล่าสุดแต่ทำไมวันนี้เรามาสาขาสี่อ่ะมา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  มาเจอคุณน็อตหน่อยคุณน็อตนี่เป็นผู้บริหาร
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เสก
ของป้าบุญคาเฟ่
ครับผม
อ่าคุณน็อตพาผมเดินเที่ยวหน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่เสก
ไอ้นู่นคอยาวมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นไดโนเสาร์ครับ ก็เรามีเราเพิ่งมาลงเพิ่มที่สาขานี้ครับ ตัวสาขาสี่ครับ
สาขาสี่
พร้อมสนามเด็กเล่นอย่างเงี้ยครับพี่เสก
สาขาห้าก็อยู่ติดกัน
นี่ครับสาขาห้าก็มีตัวหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวเราเดินสาขาสี่ก่อนดีกว่าเพราะว่า
ได้ครับ
เดินนี่ต้องบอกว่าระหว่างทางนี่โอ้โหนี่มันร้องไปทั่วเลยนะ
ครับ <laughs>
ทำไมจึงต้องทำคาเฟ่มันยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ครับ
อ๋อครับ ก็เดี๋ยวเท้าความเรื่องของตัวคุณเจ้าของครับ คุณอำพลนะครับเขาอยากให้เป็นเหมือนกึ่งสวนสาธารณะเลยครับ
อืมอ่าคุณ
แทบอยากให้เป็นสวนสาธารณะของคนในชุมชนหรือว่าของทุกคนเลยครับ ในครอบครัวครับ
นี่แมมมอสมีแมมมอสด้วยโอ
ใช่ครับอันนี้มีแมมมอส้
อยากให้เป็นสวนสาธารณะ
แมมมอส ครับผม
คาเฟ่ที่เป็นสวนสาธารณะ
ครับผม
สวนสาธารณะต้องบอกก่อนนะมันต้องใหญ่นะแล้วก็เป็นปอดนะ
ใช่ครับ
คือต้องมีต้นไม้เยอะนะ
<coughs> ครับ
ซึ่งที่นี่ก็มีต้นไม้เยอะจริงๆไม่ได้มีแค่ต้นไม้เขียวอย่างเดียวนะมีสัตว์ประหลาดต้องเรียกว่า
เยอะครับ
<laughs> ยุคดึกดำบรรพ์
เป็นตัวไดโนเสาร์ใช่ครับ
อ่าอันนี้ทีเล็กอ่าแล้วก็มีสวนสนุก
ครับ
แล้วมีอะไรฮะนอกจาก
ก็ส่วนใหญ่ที่เป็นจุดเป็นจุดขายของเราก็จะเป็นพวกเป็นโซนสีเขียวเยอะนะครับ
พวกนี้
มีของเล่นอะไรที่เด็กๆชอบไงครับ
อืม
ที่คุณนำพลเขาอยากให้เด็กๆอ่ะชอบ เด็กๆชอบอะไรเขาก็พยายามจะหามาให้ เช่น น้ำตก มีน้ำตก มีปลาคาร์ฟอะไรเงี้ยฮะ
โอ้แล้วก็มีนี่นี่มีไอ้นี่อีกเนี่ยไอ้หุ่นเนี่ย
มีบับเบิ้ลบีอย่างเงี้ยครับ
หุ่น บับเบิ้ลบีจริงๆแล้ว
ครับ
ร้านอาหารเนี่ย มันต้องทำขนาดนี้เหรอป้าบุญนี่เกิดเกิดมาจากอะไรต้นกำเนิดอะผมเห็นฝั่งตรงข้ามคือสาขาหนึ่ง
ใช่ครับ
สาขาหนึ่งก็ไม่ได้ใหญ่แบบนี้เนี่ย
ครับผม จริงๆต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆก็ตัวป้าบุญนะครับ ก็เกิดมาจากทางคุณนำพลนะครับ
อืม
เขาทำกับครอบครัวป้าบุญอยู่ที่หนึ่งผม
ก็เป็นร้านอาหารป้าบุญก่อนตอนนั้น
ใช่ผมเป็นครัวบ้านป้าบุญตอนแรกชื่อครัว
ครัวบ้านป้าบุญนี่คือจุดกำเนิดตั้งต้น
ครับผม ครับผม ครับผม
นั่นกี่ปีมาแล้ว
ถ้ารวมสาขาหนึ่งก็นับสาขาหนึ่งด้วยสิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้วโอ้เริ่มต้นมาจากตรงนั้น
ครับผมแต่ถ้าเรามา ครับผม แต่ถ้ามาเริ่มจดบริษัทเป็นทางคุณอำพล ออกมาทำเป็นสาขาสองถึงเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นเป็นในนามบริษัทก็จะเป็นประมาณแปดปีครับ
โอ้สาขาสองอยู่ที่ไหนอะ
สาขาสองอยู่เลียบทางรถไฟครับที่ออกไปทางรถไฟตรงนี้ครับ
ก็อยู่ก็อยู่ในพื้นที่โซนพัทยาหมดเลย
ใกล้ๆเหมือนกันอยู่พัทยาอยู่ในโซนนี้ครับ ครับผม
สาขาสามล่ะ
สาขาสามเราอยู่ศรีราชาครับ
ศรีราชาสาขาสี่ก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้
อยู่อยู่ทางนี้สาขาห้าอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เรียกเส้นอะไร
เส้นสามหกครับ
สามหกแล้วสาขาหกอยู่ไหนฮะ
ครับผม สาขาหกอยู่ระยองครับ
ระยอง
ครับผม
คือโซนภาคตะวันออกทั้งหมดสาขาเจ็ดอยู่บางแสน
ครับ บางแสนครับที่เพิ่งเปิดไปครับ
นั่นใหญ่มากนะผมว่ามันมันเป็นอะไรที่
ครับผมไอ้ตรงนั้น
ที่ต้องบอกว่าเป็นไวรัลอยู่ตอนนี้เลยแต่ว่าป้าบุญเนี่ยเริ่มเป็นอย่างเงี้ยเริ่มแบบเริ่มแบบสร้างอาณาจักรคอนเซปต์ใหม่อย่างเงี้ยสาขาหนึ่งไม่น่าจะใช่
ครับ ครับ ครับผม
เริ่มจากตรงไหนฮะ
สาขาหนึ่งก็เริ่มเริ่มมีปลาคาร์ฟมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ครับผมแต่พอสาขาสองด้วยความว่าสเกลร้านมันใหญ่ขึ้นนิดนึง
อ๋อมีแล้ว อ๋อ
เราก็เลยทางคุณอำพลเขาก็แบบเขาเบื้องต้นเขาเป็นคนชอบสวนชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อก็เริ่มมีกลิ่นละมีกลิ่นตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆแล้วสาขาแรกแต่ว่าไม่เยอะดูดิ
ครับผม ครับผมครับผม ครับผม
นี่นี่ที่เห็นอยู่เนี่ยที่เดินมาเนี่ยนี่แค่บ่อเดียวนะ
ครับผม
เรียกว่าสระดีกว่าอย่าเรียกบ่อ
ครับ
เรียกว่าสระปลาคราฟแล้วก็ที่นั่งเขาเนี่ยติดพื้นอย่างเงี้ยมีบ่อให้มีหลายโซนก็มีเป็นยังเรียกว่าเป็นอะไรเป็นมุงจากเป็นยะคาเนี่ยนะ
ยาคาครับ เป็น ถ้าโซนนี้เขาเรียกว่าขันโตกครับ
ขันโตกก็คือนั่งเรียบพื้น
ครับผม อยากให้นั่งแบบว่าได้ใกล้ชิดปลาคาร์ฟเห็นอะไรเงี้ยครับ
ผมผมมาเช้าเนี่ยผมมาตอนร้านยังไม่เปิดเนี่ยป้าบุญเนี่ยต้องบอกว่าอันเนี้ยทุ่มเทกับการทำร้านอาหารหรือทุ่มเทกับการทำสวนมากกว่ากันเพราะว่าคนงานทำสวนนี่เยอะมาก
ครับ
เยอะแบบเยอะจริงๆอ่ะคือตั้งแต่เช้าเลยผมเห็นเขามาให้อาหารปลา
ครับ
กวาดพื้นให้ปุ๋ยต้นไม้แล้วก็ร่มรื่นตลอดเลยนะเพราะว่าเขาเปิดเนี่ยไอน้ำตลอดต้นไม้เขาสวยๆทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ ครับ
ยับเลยนี่ฝั่งนี้ก็คือบ่อน้ำอันที่สอง
เหมือนกันครับ อันนี้ส่วนใหญ่ถ้าเวลาคนมาหรือว่ามีรายการไหนมาถ่ายเขาก็ชอบมาโซนนี้กันนะครับ เพราะว่ามันเห็น
โซนนี้อ๋อมันสวยนี่ไง
ครับผม มันเห็นแล้วก็เป็นเป็นแบบมองไปไกลๆมองกว้างๆได้เลยครับ
เออ แล้วก็ไม่ได้แค่กลางแจ้งนะป้าบุญเนี่ย
ครับผม
เขามีนี่ด้วยนี่โซนห้องแอร์
ครับผม อันนี้เป็นโซนห้องแอร์
อุ้ย โอ้ยโซนนี้สวยจริงปลาคราฟนี่มีกี่ตัวฮะสาขานี้
อุ้ยนับไม่ได้เลยครับ ทางทางคุณอำพลเขาเติมเรื่อยๆเลยครับ
นับไม่ได้เลย
ครับผม
เอาเอางี้นะ
ครับ
<laughs> ไม่อยากจะถามปลาคราฟหรอกอยากถามพนักงานในกี่คน
ครับ พนักงานถ้าสัก
รวมทั้งหมดเจ็ดสาขาเนี่ยกี่คน
ตอนนี้เราก็พันประมาณพันหกร้อยครับ
พันหกร้อยคน
ครับผม
คนสวนกี่คนเอาแบ่งไหม
แบ่งครับแบ่งครับ
แบ่ง
แบ่งครับ คนสวนก็จะมีแบบสาขานี้คนสวนแบบสิบห้าคนสาขานั้นก็สิบแปดคนอะไรประมาณเนี้ยครับ
โอ้โอ้โห แค่คนสวนแต่คนครัวคนบริการแผนกนู้นแผนกนี้ต่างหากเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็นี่ฮะห้องน้ำป้าบุญต้องติดแอร์เรียนฉ่ำเย็นเจี๊ยบเลยข้างในขอดูได้ไหมครับ
ครับผม แยกกันแยกกัน ครับผมครับผม ครับผม ได้ครับเชิญครับ
สะอาดมากป้าบุญเนี่ยดูนะพื้นเนี่ยใบไม้หล่นสักใบหนึ่งยังไม่เห็นน่ะ ดูดิฮะคือเขาแบบคนดูแลเขาเยอะมากแล้วก็นี่เปิดมาปุ๊บโอ้โหฉ่ำฉ่ำนะแต่นี่ยังไซส์เล็กนะไม่งั้นให้ติด ไอ ซี แอร์ ไปแล้วอันนี้ไซส์เล็กไซส์เล็ก ไอซี
<laughs>
แอร์ นี่จัดกว่านี้เยอะโอ้โหจะเดินยังไงดีเดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปอันนี้คือสระที่สามนะฮะ
อีกสามสาขาที่สามครับ
ป้าบุญสี่นี่มีสามสระ
ครับผม
นี่คือไฮไลท์ของป้าบุญเลยป่ะต้องมีปลาคาร์ฟมีบ่อ
ใช่ครับใช่ครับ
มีสระปลาคาร์ฟแล้วก็ต้องมีโต๊ะนั่งอย่างนี้เนาะ
เป็นโต๊ะแบบ ก็จะมีโต๊ะแบบ สอง แบบอะครับ มีทั้งขันโตกด้วย แล้วก็จะเป็นนั่งแบบ
เออ
สำหรับแบบคนที่มีพาผู้สูงอายุมาแล้วแบบว่าไม่สามารถนั่งแบบอย่างนั้นได้ครับ
โอ้โห
เราก็จะมีโต๊ะแบบนี้ให้ด้วย
แล้ว น้ำใสมากระบบน้ำดีมาก
ครับ
ดีมากๆเลยฮะดูนะฮะไปนู่นเลยแล้วแบบน้ำใสเห็นตัวปลาโอ้โหแล้วที่นั่งเยอะมากที่นั่งที่นี่เฉพาะที่เนี่ยนั่งได้กี่คนนะเนี่ย
ที่ ที่นี่ประมาณ ห้าร้อย ซีตครับ หกสิบหก โต๊ะครับ
หกสิบหกโต๊ะ
สาขาสี่นะครับ
ห้าร้อยซีทโอ้สาขาเต็มไหมเสาร์อาทิตย์เต็ม
ก็ถ้าถ้าเสาร์อาทิตย์ก็พอ พอมีครับ พอมีครับ
แล้วแล้วผมถามหน่อยดิคนที่เขาทำร้านอาหารเนี่ยที่เขาทำไซส์อย่างเงี้ยผมเห็นหลายที่แล้วโอ้โหต้นต้นไม้นี่ใหญ่มากเลย
ครับ
นี่ล้อมมาจากไหนครับเนี่ยโอ้โห
อันนี้ทางคุณอำพลเลยครับ
คุณคุณอำพลอีกแล้ว
ทางคุณอำพลเขาจะ คุณอำพลเขาจะชอบพวกต้นไม้กับสัตว์ พวกปลาคาร์ฟเนี่ยเขาชอบมาก
โอ้
เรื่อง landscape นี่ของเขาทั้งหมดเลยครับ
คุณอำพลนี่เขาจัดการเองหมดเลย
ครับผม
ร้านอาหารที่ผมถามต่อปกติร้านอาหารที่เขาทำอย่างเงี้ยเขาเก็บค่าบัตรเขาด้วยนี่
ครับ ใช่ครับปกติ
นี่เก็บไหมเก็บไหม
ทางคุณอำพลเขาไม่เก็บเลยครับ
ไม่เก็บเลยเหรอ
ครับผม
เอ้า
เขา เขาอยากให้ ให้ก็เหมือนตามที่ผมบอกตอนแรกครับ อยากให้เป็นสวนสาธารณะ อยากให้เป็นแบบว่าให้ทุกคน
เออ
หรือหลาย ๆ คลิป หรือทางนโยบายของเขาที่ออกมา ก็คืออยากให้ทุกคนมา ไม่ ไม่กินไม่ซื้อไม่เป็นไร มาเข้าห้องน้ำ มาเที่ยวถ่ายรูปก็กลับได้เลย อะไรอย่างเงี้ยครับ
โหเหมือนปั๊มน้ำมันเลยนั่นน่ะ
ใช่ครับ คุณอำพลก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเลยครับ
โห ใจใหญ่จริงๆใจใหญ่ใจใหญ่แล้วก็มีสนามเด็กเล่นนี่เยอะมากเต็มไปหมดเลยคือต้องบอกว่าบรรยากาศร่มรื่นเหมาะกับคนที่เป็นครอบครัวแล้วกันนะต้องบอกว่ากลุ่มครอบครัว
ครับผม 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 ใช่ครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ กลุ่มครอบครัวครับ ส่วนใหญ่ป้าบุญ
มีทั้งเด็กมีคนแก่มีผู้ใหญ่มีวัยรุ่นมีไหม
ครับผม วัยรุ่นก็
มานั่งจีบกันจูจีมีไหม
<chuckles> มีครับ มี มี แต่น้อยสำหรับคน อันนี้สาขาสี่อาจจะเป็น อ่า สำหรับคนที่แบบว่า
ครอบครัวใหญ่
ครอบครัวหน่อย แล้วก็อยากที่แบบว่าแบบสงบ
อ่า
ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกประมาณนั้นครับ
อืม โอ้คือต้องบอกว่าโต๊ะใหญ่อะโต๊ะใหญ่มันเหมาะสำหรับมาหลายคนแล้วบางคนมีไหมร้านเปิดกี่โมงคะเนี่ย
ครับผม ถ้าตอนนี้เปิด สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยงคืนครับ
สิบเอ็ดโมงเที่ยงคืน
ครับผม
แล้วมีไหมที่นั่งตั้งแต่เช้ายันมืดอะมีไหม
มี ม <chuckles> มี มีแบบบางท่าน บางครอบครัวก็จะแบบตีตั๋วนอนเลยครับเขาก็จะนอนนี่ห้องคาราโอเกะครับ
เหรอ อุ้ยนี่ห้องอะไรเนี่ยห้องกอดเฮ้ยเดี๋ยวห้องกอดหน่อยนี่คืออะไรให้
ชื่อครับ ชื่อครับ
อ๋อชื่อนะ
ครับผม ชื่อห้องครับ
<laughs>
ชื่อห้องกอดหน่อยครับ
กอดหน่อยสามนี่ขอดูหน่อย
ครับผม
เป็นห้องนี่ห้องคาราโอเกะ
ครับ
โอ้โหมีไฟให้ด้วยนะฮะคือต้องบอกว่าอันนี้ครอบครัวใหญ่เลยแบบปาร์ตี้ต่อปาร์ตี้กินดื่มแล้วกัน
ครับ
ในตอนกลางคืนก็ปิดเที่ยงคืนนี่
ปิดเที่ยงคืนครับ
ปิดเปิดสิบเอ็ดโมงปิดเที่ยงคืนก็คือทำได้ทุกอย่างเช้ามาก็ก็นั่งดูปลา
ครับผม ครับผม ดูนั่งดูปลาคาร์ฟก็ได้ อยู่คาเฟก็ได้ครับ
ชมนกชมไม้ไปคาเฟ่ก็อยู่ตรงนู้นห้องแอร์มีไหมฮะห้องแอร์ก็มีฮะเมื่อกี้นี้
ครับผม ครับผม มีมีโซนคาเฟครับ
มีครบทุกอย่างห้องน้ำก็ดี ห้องคาราโอเกะก็มี
ครับผม
บรรยากาศสวนแบบร่มรื่นมากแต่ละที่นี่คอนเซปต์เหมือนกันไหมครับ
ครับ ส่วนใหญ่ถ้าตัวพื้นฐานจะคล้ายๆกันครับ ก็จะมีที่นั่งแบบนี้ มีเป็นซุ้มแบบนี้ด้วย
อืม
แล้วก็จะมีโซนห้องแอร์เป็นคาเฟ่อะไรเงี้ยครับ แต่สเกลจะต่างๆกันไป เพราะว่าด้วย landscape ของทางตัวพื้นที่เราครับ เช่นตัวระยองเงี้ยเขาก็จะเป็น
เออ
landscape แบบค่อยๆสไลด์ลงไปสไลด์ลงไป landscape ก็จะสวยๆอีกแบบหนึ่งครับ
โอ้ก็ ก็ทำตามแสดงว่าคุณอำพลเนี่ยไม่ได้อยากทำร้านอาหารหรอกผมว่าเขาอยากทำสวน
เขาเขาเขาชอบครับเขา
<laughs>
ตามตามสไตล์เขาคือเขาชอบทำชอบ
ผมว่าเขาชอบทำสวนมากกว่าคือเขามีความสุขมากกว่านะเพราะสไตล์แบบ feel
ชอบแต่งร้านอะไรเงี้ยครับ ความสุขเขาคือเนี่ยแหละครับ ได้เห็นแบบได้เห็นธรรมชาติได้เห็นเด็กๆมาเล่นของเล่นอะไรเงี้ยครับ
ธรรมชาติ อืม เดี๋ยวนะคุณน็อต
ครับผม
คาเฟ่เนี่ยเขาบอกว่าคาเฟ่เนี่ยคำว่าคาเฟ่เนี่ยจริงๆมันมาจากคำฝรั่งเศสคำว่าคาเฟ่นี่แหละ
อืม
มันคือขายจากเครื่องดื่มหรือเปล่า
ครับ
เออ
ก็จริงๆ อันนี้อาจจะเป็นตัวที่เราเมื่อก่อนเราจะเป็นครัวบ้านป้าบุญครับแล้วพอมาเป็นคำว่าป้าบุญคาเฟ่เนี่ย
อืม
เพราะว่าเราขายกาแฟด้วยอะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่ถ้าสวนอาหารถ้าพี่เสกเห็นก็คือจะเปิดเย็นๆ
อืม อืม
เปิดแล้วก็อย่างเงี้ย
อืม
พอเราใส่คำว่าคาเฟ่เข้ามาปุ๊บเราจะเปิดเช้า
อืม เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งแต่มีอาหารด้วย
ใช่ครับ เราก็เหมือน ครับผม
อาหารมีกี่รายการครับ
อุ๊ย ถ้าเป็นอาหารตอนนี้ถ้ารายอาหารเนี่ยก็ประมาณน่าจะประมาณสามร้อยครับ สามร้อยรายการ
สามร้อยรายการนี่มันไม่ใช่คาเฟ่แล้วนะ
ประมาณสามร้อยบวกลบครับ ครับผม
นี่มันระดับ restaurant แล้วนะเอาเฮ้ยเป็ดเป็ดเป็ด
ครับผม ครับผม
เป็ดโอ้โหต้องบอกว่าที่นี่นี่สุดยอดอ่ะนี่ผมมาที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นครั้งที่สองครั้งแรกนี่มาเจอคุณน็อตแล้วล่ะจริงๆมาครั้งเนี้ยไม่ใช่มาอะไรหรอกผมขายพัดลม Hydrowind ให้เขาที่ใช้ระบบทำลมเย็นที่ใช้ในครัวน่ะ
<chuckles> ครับ ครับ
เดี๋ยวพาไปดูแล้วก็เดี๋ยวจะกินอาหารต่อด้วยกับป้าบุญคาเฟ่นะอ่ะมาดูกัน เอามาแล้วยังไม่พอมันต้องมีไฮไลท์เอามาเอาไฟมาเลยน้องเอาไฟมาโอ้โห หมูกระทะป้าบุญไม่ใช่คาเฟ่นะครับคุณผู้ชมเป็นร้านอาหารที่แบบว่ามีหลากหลายสไตล์มากเมื่อกี้ผมดูในเมนูนะ อาหารไทยเม ส้มตำเมอาหารอีสานเม ไข่กระทะยังมีเลยลาบเม ผัดกะเพราเมผัดผักบุ้งไฟแดงเม อาหารทะเลก็มีปลาเบอร์นึ่งมีไปยันอาหารยุโรปมีไหมสเต็กเนื้อมีไหมมีนี่ไข่ตงไข่ตุ๋น
มีครับ
อุ้ยสามร้อยเมนูพิซซ่าก็มีเรียกว่าเยอะจริงๆพวกกับก้งกับแกล้มก็มีเพียบ หลายคนจะไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ตรงคงอยากรู้กันแล้วสินะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันกินไปด้วยได้ไหมแล้วก็
<chuckles> ทานก่อนเลยครับพี่เสก
<laughs> กินไปด้วยแล้วก็คุยกันไปแล้วกันนะน็อต
ครับ ครับ
น็อตกินข้าวเช้ายังเอามาเอาข้าวมาให้พี่มาน็อตกินกับพี่เลย
อ่ะครับผม ได้ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับพี่เสก
อ้าวมาป้าบุญนี่ครบเครื่องเว้ย มีทั้งแบบว่าสวนให้เราดูมีสนามเด็กเล่นให้เด็กเล่น
อุ๊ยขอบคุณครับพี่เสก
ที่คนแก่นี่ให้ทำอะไรอ่ะดูปลาแล้วกันนะ
ครับผม
นะคนสูงอายุสวแล้วกันอย่าเรียกคนแก่เลยน่าเกลียดไปเรียกเขาไม่ดีเรียกว่าสว
<laughs> ครับ
เมนูที่นี่นี่ต้องบอกว่าหลากหลายจริงๆเลือกเอานะมันเยอะมากเยอะจนแบบว่า เลือกไม่ถูก ก็ดีละวันนี้กินอันนี้ วันนั้นกินอันนู้นอ่านี่หมึกไข่เค็มนะครับหมึกไข่เค็มเนี่ยเดี๋ยวผมดูราคาให้หมึกไข่เค็มเนี่ยสองร้อยสามสิบห้าบาทไข่เค็มมาแบบข้นๆเหนียวๆเลยนะ คนนั้นกระหล่ำน้ำปลานะ
กะหล่ำครับ
กระหล่ำน้ำปลานี่ร้านไหนต้องมีเมนูแบบกระหล่ำน้ำปลานี่มันเป็นเมนูที่เรียกว่าทำยากนะ อืม อืม อืมไข่เค็มข้นมาก ข้นไข่เค็ม เนี่ยโอ้ฮะ อืม เซ็ตเท่าไหร่ฮะอย่างเงี้ยคุณน็อต
อันนี้รู้สึกชุดหมูจะเป็นสองสองอันนี้ร้อยร้อย
เนี่ยผมมี ผมมีอยู่
ชุดชุดหมูนี่ราคาน่าคบหามากครับ
เออ
ชุดหมูไม่แพงครับชุดหมูรวม
หมูรวมสองเก้าเก้า
ได้เยอะครับ
อืม เนื้อก็มีหมูก็มี สองเก้าเก้า
นี่เป็นชุดหมู
นั่นอะเต็มนั่นเลยอะ หมูเต็มแม็ก หมูกระทะนี่ต้องมีมันกระทะทองเหลืองซะด้วย
มันหมู
อันนี้ต้องบอกว่าคุณภาพเนี่ยถ้าเป็นทองเหลืองเนี่ยมันจะไม่มีพวกสารที่มันเหมือนตะกั่วอะไรพวกนี้มากมายอะนะมันจะล้างง่ายด้วยหลายอย่างก็ต้องบอกว่าคำนึงถึงลูกค้าจริงๆ
เหมือนใช้ของดีครับ
คนที่ใช้ภาชนะแบบเนี้ยจะจะต้องคำนึงถึงลูกค้าแล้วก็ต้องกินเองด้วยนะคุณคุณอำพลนี่เขากินเองด้วยใช่ไหมอาหารที่ร้านเนี่ย
<chuckles> เขาเขาลองแทบทุกอย่างแล้วครับ
เขาลองทุกอย่างนะ
<chuckles> ครับผม
อย่างน็อตนี่ต้องบอกว่าดูแลกี่สาขาทั้งหมด
จริงๆก็ดูภาพรวมทุกสาขาแหละครับ ดูทั้งหมดเลยครับผม
ดูหมดเลย
เป็นโอเวโอเวชั่นหน้าสาขาทั้งหมด
โอ้ ดูแลทั้งหมด
ครับผม
แล้วก็ต้องวิ่งดูหมดเลย
ครับผม ก็วิ่งไประยองบางแสนครับผม
ก็ ภาคตะวันออกเนาะ คือต้องต้องบอกว่า ป้าบุญเนี่ย มันไม่ใช่แค่คาเฟ่ แบบที่เราคิดแล้วนะผมก็เพิ่งมากินอาหารเขาครั้งแรกวันนี้นะทั้งก่อนที่มาคุยกันเนี่ยมาดูหน้างานดูสถานที่ติดตั้ง ระบบทำลมเย็น Hydrowind เนี่ยติดให้พนักงาน ครัวเขา
ครับ
จากครัวนรกเป็นครัวสวรรค์ทันทีเลยเย็นสบาย
<chuckles> อืม
แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นศูนย์ศูนย์แปดติดจากบนหลังคาลงมาเพราะพื้นที่ข้างล่างมันน้อยเพราะว่าผมมีหลายรุ่นมีทั้งแบบลมออกล่าง ลมออกบนลมออกข้างมีหมด คือแล้วแต่สถานที่ติดตั้ง อืมเฮ้ยนี่อร่อย อร่อยฮะ โอ้ยอยากกินหมูกระทะขอโทษนะครับมา หมูกระทะ อืม อ้าวหมูกระทะอันนี้อะไรฮะ
นี่ครับ ต้มแซ่บครับ
ต้มแซ่บเนื้อที่นี่นี่หม้ออย่างงี้
ต้มแซ่บเนื้อตุ๋นหม้อไฟสามร้อยครับ
ราคาอะไรวะหม้อหม้อไฟสามร้อยบาท อืมราคานี้ก็คือ
ปกติแล้วครับ
ราคา สวนอาหารทั่วๆไปอ่ะ
ไม่ได้ชาร์จเพิ่ม
คือมันได้บรรยากาศนี้มันก็คุ้มแล้วมันเกิน มันเกินสวนอาหารแล้วอ่ะที่เนี่ยมันเป็นเรียกว่าอะไรจะจะผมจะให้นิยามว่าอะไรดีวะ ป้าบุญเนี่ยคือ
จริงๆเรามีสโลแกนนะครับประมาณว่าร้านอาหารสำหรับทุกคนในครอบครัวครับ
เออ เออ
ประมาณนั้นก็เหมือนแบบเด็กพ่อแม่ผู้ใหญ่หรือว่าคนที่อยากมาใช้เวลาร่วมกันนะครับ เรามีความเชื่อเล็กๆหนึ่งประมาณว่าถ้าแบบว่าเราได้ออกมา
จริง
มาทานอะไรร่วมกันอะมาทำกิจกรรมเงี้ยกิจกรรมป้าบุญค่อนข้างเยอะเช่นกินข้าวกินหมูกระทะ
อืม เออ
มีดูปลาด้วยมีสนามเด็กเล่นด้วย
เฮ้ย มีฝั่งฝั่งห้านี่มีสวนสัตว์ด้วยนี่
อ๋อใช่ครับใช่ครับมินิซูมีครับ
มินิซูอ่ะ เออมีสวนสัตว์ด้วยคือ
มีครับมี มีแพะปิกมี่มีอะไรพวกนั้นครับ
สี่กับ สี่กับห้านี่เขาติดกันนะ ติดกันเลยอ่ะคือพื้นที่แบบติดกันเลยทำไมไม่เป็นสี่หรือเป็นห้าไปเลยอ่ะทำไมอ่ะ
อ๋อพอดีพอดีเราเราเราเปิดห้าก่อนแล้วค่อยมาสี่ครับเนื่องจากที่ห้าล้น
อ้าว เปิดห้าก่อนค่อยมาสี่เขาต้องเปิดสี่ก่อนแล้วมาห้าสิ
เปิดห้าก่อนครับใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ทางคุณอำพลเขาเปิดห้าก่อนแล้วมาสี่ครับ
โอ้ เขาคิดอะไรกันไม่รู้นะเออคนที่นี่
<laughs> ครับผม
เออเจ้าของที่นี่เขาคิดอะไรที่แบบไม่ไม่ได้เหมือนคนทั่วไปแล้วกัน
ครับผม
คือต้องบอกว่าเขาไม่ได้เมื่อกี้เท่าที่ฟังดูนะฮะจากที่น็อตเขาพูดเนี่ย คือเจ้าของเนี่ยเขาไม่ได้มองว่ากำไรเป็นที่ตั้ง เขามองความสุขเป็นที่ตั้ง
อืม
ความสุขของลูกค้าเพราะว่าอะไรไหม ผมว่านะเขาลงทุนขนาดนี้นะผมผมใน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 ฐานะที่ผมก็ทำร้านอาหารมาด้วยนะฮะคือการลงทุนขนาดนี้เขาจะมองถึงผลกำไรก่อน ว่ากี่ปีมันจะคืนทุนคือถามว่าป้าบุญเนี่ยหลายปีอะคืนทุนอะแน่ๆอ้าวหมูหกเลยกู อ้าวกูกินเป็นไหมเนี่ยหมูกระทะเนี่ยเป็นดิเออ
ถ้าตามโมเดลก็ประมาณสามปีครึ่งครับ
สามปีครึ่งถือว่านานนะ
ครับผมประมาณ นานครับก็ตามสเกลเลยครับตามที่ทางบริษัทลงไปเลยครับ
พูดพูดง่ายๆนะเอาง่ายๆนะสมมติเช่าที่เนี่ยเช่าที่เนี่ยสามต่อสามอ่ะหมดสัญญาแล้วแม่งยังไม่คืนทุนเลยใครจะเปิดวะ
อืม อืม <chuckles>
ไม่มีหรอกผมก็ไปทำคนหนึ่งแหละที่ที่จะเป็นอย่างเงี้ยนะนอกจากว่าเหลือเยอะจริงๆอ่ะอ่าว่ากันไปเหลือเยอะไหม
<chuckles> ครับ นี่เรา ไม่เยอะเราก็กู้ครับบริษัทก็กู้เหมือนกันครับ
<laughs> เอากู้กันเหรอ
กู้เหมือนกันครับ
อ๋อมีมี
กู้กู้ตลอดครับ
อ๋อมีคนช่วย
ครับผมธนาคารครับต้อง
โอ้ราคานะ
ขอบคุณธนาคารนะครับ
อืมเฮ้ยกูย่างหมูกระทะเป็นไหมวะเฮ้ยแม่งทำไมย่างแล้วมันติดขนาดนี้วะเออ
<chuckles> มันจะลงมัน
ไม่เป็นนะ <laughs> ไม่เก่งไม่เก่งไม่ค่อยได้กิน นี่หมูกระทะ ต้องบอกว่า มีตั้งแต่เช้าปกติหมูกระทะเนี่ยเขากินกันเย็นๆนะ
ตอนเย็นใช่ฮะ
แต่ป้าบุญนี่มีทุกอย่างตั้งแต่เช้า ก็โอ้โหเปิดสิบเอ็ดโมงเนี่ยใครอยากกินหมูกระทะเนี่ยก็มาเลยซัดเลยเนี่ยผมอยากกินเนี่ยผมก็ซัดเลย อืม
น้ำจิ้มดีนะครับ
กินดีซะด้วย เฮ้ย อาหารที่นี่ไม่ขี้เหร่เลย อืม อืมอร่อยอร่อยดีว่ะใช้คำว่าอร่อยดีว่ะ
ทานได้ไหมครับอร่อยนะครับ
อืม คือ หลากหลาย รูปแบบ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยนั่งสบายจริงๆนะร่มเย็น คือร่มเนี่ยมาจากต้นไม้ที่เยอะเย็นก็มาอย่างเนี้ยฮะ ปลาที่เห็นอยู่เนี่ยปลาคราฟ ปลาน้ำเป็ด ขาดไก่ดิไก่ต้องฝั่งนู้น
ไก่มีครับเมื่อก่อนไก่มีอยู่แต่น่าจะเดินอยู่แถวเนี้ยครับปล่อยเดินครับ
เดินปล่อยเดินใช่ไหมฟรีแลนซ์เลย ฟรีแลนซ์เลยก็คือหาแดกเอาเองฟรีแลนซ์น่ะ
<chuckles> แต่เขาก็ไม่ไปไหนนะครับ
พอไปก็อดแดกสิ
<chuckles> ใช่
ข้ามถนนไปก็
ใช่ครับ
รถทับตายห่าเลย
<laughs>
เออนี่เป็นไก่บ้านเลยทีนี้ เออเออทีนี้ขาดอาหารป่านะนอกนั้นครบหมดแล้วนะ
อ๋อใช่ครับเราเรายังไม่มีอาหารป่าขนาดนั้น
<laughs> เดี๋ยวไม่ต้องอะไรแล้วล่ะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนอาจจะเคยมีครับอันนี้เมนูเราเอาออกไปบ้างแล้วนะครับ
อ๋อต้องโอ้โห
เมื่อก่อนมีเมื่อก่อนหลายเยอะกว่านี้ครับ
โอ้โหเอาออกบ้างก็ดีแล้วครับมันแม่มันจะคุมต้นทุนลำบากเนาะแต่ร้านอาหารก็อย่างว่าแหละเจ้าของใจใหญ่ขนาดนี้
เรามีออกไปบ้างครับ ครับผม
ผมว่า คุ้มกับใครรู้ไหมคุ้มกับคนกิน
ครับ
คนกินเนี่ยคุ้มเลยเพราะว่า ถ้าเจ้าของเขาใจใหญ่เนี่ยค่าเข้ายังไม่คิด
อืม
คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้จะไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็เก็บค่าเข้าหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
ร้านอาหารที่ลงทุนเนี้ยเขาก็ต้องหวังในเรื่องของการคืนกำไร
อืม
หมาแบบเรื่องก็ไม่คิดตังค์
ไม่คิดครับ ถ้าคนแถวนี้หรือว่าใครที่อยู่แถวนี้ก็พาลูกมาแล้วก็เล่นของเล่นได้เลยครับเล่นของเล่นเข้าห้องน้ำหรือว่าไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ ทางอันนี้ตามที่คุณอำพลบอกเลยครับมาแล้วก็กลับได้เลยมาถ่ายรูปมาถ่ายอะไรอย่างนี้ได้ครับ
ห้อง ห้อง ห้องน้ำก็มีแอร์ นั่งสบายขึ้นสวรรค์เลยในครัวก็ขึ้นสวรรค์ไปแล้วเพราะว่าจากครัวนรกเป็นครัวสวรรค์
<chuckles> ครับ
เพราะ Hydrowind เนี่ยคือต้องบอกว่าถ้าพนักงานเขามีความสุข เขาก็ทำงานทำอาหารออกมาอร่อย
ถ่ายรูป
ห่อหมก ห่อหมกเนี่ยในลูกมะพร้าวเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบบาทคือราคาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นราคาทั่วไปจริงๆนะนอกจากจะไปเทียบกับราคาที่แบบเป็นร้านอาหารข้างทางเนี่ยมันไม่ใช่นะครับอันนี้ระดับสวนอาหารและใหญ่ขนาดเนี้ยเขาลงทุนบรรยากาศขนาดนี้อะไรขนาดนี้
เจอไหม
อย่าไปมองว่า เฮ้ยราคาสูงอะไรเอาเป็นว่าเป็นร้านสไตล์ครอบครัวคุณมาหาความสุข ให้กับครอบครัวราคาเหล่านี้หลักร้อยเนี่ยโอ้โห อย่าไปมองเลย ข้ามมันไปเถอะจะไปเอาราคาหลักสิบแบบผมว่า ให้กำไรเขาบ้าง <laughs> จริงๆ อืม อือหือ มันก็อร่อย มันก็อร่อย
ครับ
ของเขาแต่ละอย่างเนี่ยคือมีรสชาติที่มันเข้มข้นแล้วกัน
ถึงใช่ไหมถึง
ถึงแล้วก็กลมกล่อมด้วยไม่ได้โดดหรือว่าดัน เกินไปเลยอ่ะผมว่า มันด้วยด้วยหลายๆอย่างที่ที่มีวันเนี้ย ดูแล้วกินได้สบาย ใครก็กินได้แล้วกันเด็กก็กินได้เพราะว่าไม่ได้เผ็ดเกินไปผู้ใหญ่สวก็กินได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้หนักหรือว่าเค็มหรือว่าเปรี้ยวเกินไป อืม ถามน้องก่อนว่า
ครับผม
นึกยังไงถึงติดต่อ Hydrowind ติดต่อพี่มาเพื่อที่จะ มาทำพัดลมระบบทำลมเย็นให้กับพนักงานในครัว
โอเคก่อนอื่นก็เรารู้กันอยู่แล้วแหละว่าเรื่องในครัวเนี่ยมันก็คือแบบโหเราทำอาหารแต่ละอย่างอย่างเงี้ย
อืม เออ
ร้อนอยู่แล้วล่ะ
ใช่
ปัญหาเนี่ยร้อนอยู่แล้วแล้วถ้า
ครัวร้อนเนี่ยแม่งร้อนอยู่แล้วนะเดือดเลยดีกว่า
ครัวเนี่ยครัวคือแบบข้างนอกเนี่ยนั่งกันชิวๆแต่ข้างในนี่คือเหมือนนรกตามที่พี่เสกบอกเลย
ใช่
โอเคแล้วทีนี้เขาก็แก้ pain point ก็มีน้องๆบอกช่วงมันมีช่วงหนึ่งช่วงอากาศมันร้อนอ่ะพี่เสกมันร้อนนิดนึงเราก็เลยบอกว่าเอ้ยเขาก็มาบอกเราแหละเราก็ต้องแก้ปัญหาให้เขาว่าเอ้ยมันยังไงอะไรเงี้ยเราก็คุยกับผู้ใหญ่กันนู่นนี่นั่น
อืม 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 พนักงานใช่ไหมมาบอกไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับคนในครัวเขาบอกไม่ไหวร้อนขอแบบพัดลมเพิ่มขออะไรเงี้ย
แล้วเห็นเห็นปกติเนี่ยที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นพัดลมแบบปกติ
พัดลมปกติ
พัดลมธรรมดา
ครับผม
จากอากาศร้อนไปพ่นแค่เป่าออกมามันก็ร้อนอยู่ดี
ครับ ครับ
นะ Hydrowind มันคือการทำการทำงานโดยแผง cooling pad ได้ผ่านน้ำเนี่ยจากลมปกติที่แม่งร้อนเนี่ยดูดเข้าไปทำให้มันเย็นแล้วก็พ่นออกมาเพราะนั้นมันจะเป็นระบบทำลมเย็น อ่าอ้าวพนักงานมาฟ้องอ้าวฟ้องแล้วกัน
ฟ้องก็มา
แล้วไงต่อ
เหมือนบอกว่าร้อน ร้อนมากเลย
เออ
อย่างเงี้ย เราก็คุยว่า
เออ
เฮ้ย เราจะหาวิธีทางแก้ไขให้เขาได้ยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูพัดลม
อืมอืม
พยายามไปติดไอ้ข้างบนอะครับ ที่เป็นหลังคาที่เป็นหมุนๆ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อา แล้วก็เราทำทุกทางแหละ ทำให้มันดีขึ้น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อ
จะพยายามทำทุกทางเพื่อ
ใช่ เพื่อให้มันดีขึ้น
เพื่อให้พนักงานเขาอยู่สบายขึ้นเขาจะได้ทำงานได้มีความสุขมากขึ้นอาหารก็อร่อยขึ้นอ่ะเอาตรงๆอืม
ใช่ครับก็ ครับผม ใช่ครับ ใช่ ถ้า ถ้า ถ้าครัวเย็นนะอาหารจะอร่อยขึ้น เราเชื่ออย่างงั้นเลยนะว่าแบบว่าถ้าเขาทำงานอย่างมีความสุขอะครับ
อืม อืม อืม
ทีนี้เราก็เลยมาปุ๊บ เราก็เลยหา ๆ อย่างเงี้ย ให้เรา ให้น้องอะไรช่วยหากันจนมาเจอเนี่ยแหละครับ
อืม
มาเจอพี่เสกนั่นแหละ ก็เลย
ทำพอดีเพิ่งโปรโมทพอดี
ครับผม
อืม
ก็เห็นในคลิปเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่แพงด้วย เห็นผมมอง เฮ้ย ไม่แพงครับ เป็นเป็นไปได้หรือเปล่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลองติดต่อดู
อืม อ่า เป็นไปได้หรือเปล่า
ใช่ เพราะว่า เฮ้ย ทำไมราคาประมาณนี้ ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ
อืม ใช่เพราะเพราะระบบระบบบางทีระบบพวกเนี้ยบางคนคิดว่า
อยากลองประมาณนี้เลยครับ อยากลอง แพง
หลายแสนแล้วกัน
ใช่ครับ
คือจริงๆมันก็ราคานั้นนะ
ครับผม
แต่ของพี่เนี่ยมีโปรโมชั่นอยู่ หกหมื่นแปดโอ้โห ได้ทั้งท่อได้ทั้งระบบทำลมเย็นได้ทั้งอะไรหลายอย่าง เนี่ยเป็นเป็นโปรโมชั่น ท่อเก้าเมตรเนี่ยโอ้โหต่อเย็นสบายครับซื้อเพิ่มก็ไม่กี่ตังค์ถูกด้วย คือติดตั้งก็ง่ายสบายเอาเป็นว่าจากครัวนรกขึ้นสวรรค์ทันทีอาหารอร่อยขึ้น <laughs> เฮ้ยเขาอร่อยอยู่แล้ว <laughs> เราก็มากินก็สบายลูกค้าก็มันส่งผลไปถึงลูกค้าด้วยนะ อาหารอร่อยใช่เพราะว่าครัวนี่ต้องบอกว่าถ้าครัวร้อนๆใครจะไปอยากอยู่หน้าเตาบ่อยๆอ่ะ
ใช่ครับถ้าก็อาหารอร่อยไง หงุดหงิดนะพนักงานจะหงุดหงิด
ใช่ เหมือนแล้วเขาก็แป๊บเดียวเขารีบทำรีบทำรีบทำรัดขั้นตอนแม่งเลยจบ
ครับ
อืมอืมอร่อยหลายอย่างเลยมั้ย กินไม่หมดอ่ะทุกอย่างอ่ะแต่วันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นอาหารไทยเดี๋ยวผมลองผัดอะไรเนี่ย
ผัดฉ่าครับ
อ่า มีทุกสไตล์จริงๆนะอาหารที่เนี่ย เยอะมากเยอะมากเยอะมากๆสมกันแล้วที่ร้านเขาใหญ่ขนาดนี้อาหารออกช้าไหมไม่ช้านะ เห็นแบบออกแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปแล้ว ครัวเขาก็มีความใหญ่ด้วยใหญ่ใหญ่แล้วก็พนักงานเยอะทุกอย่างก็ต้องรีบเร่งเพราะนั้นเนี่ย มันก็ต้องอยู่ที่การระบายอากาศที่ดีนะ มีลมพัดเย็นๆโอ้ชิลคราวนี้ทำอาหารสบายสบายทำตาม เอส โอ พี สบายไม่รัดขั้นตอนแน่นอน อืม หมูกระทะ เดี๋ยวต้องรีบเอาขึ้นก่อน โอ้ยหมูกระทะยังไม่หมดเลยเนี่ย เป็นจานเลย เยอะมากสองร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ สามสี่คนได้นะไม่กินอย่างอื่นบ้างก็ได้มากินแต่หมูกระทะอย่างเดียวไม่ได้นะ เออเครื่องดื่มเขาก็ดีเนี่ยกาแฟอร่อย ตายแล้วมาป้าบุญนี่ ไม่ต้องมาครั้งเดียวหรอกเพราะว่ามาวันนี้สมมติวันนี้อยากกินอาหารไทยก็กินอาหารไทยพรุ่งนี้อยากเล่นยุโรปก็พาสต้าพิซซ่า
มีบางอย่าง
บางวันอยากกินอีสาน
มีครับ
ส้มตำมีก็มีให้แซ่บ โอ้
ไก่ย่างคอหมูมี
มาได้หลายวัน เฮ้ยต่างชาติผมเห็นก็เยอะนะ
มีครับมีครับพวกใช่ครับอยู่ในโซนพัทยามีครับ
เพราะว่าอยู่ในโซนนี้อยู่แล้วนะ อืม
มีพวกรัสเซียอินเดียอย่างเงี้ยครับมีครับ
อืมจีนอ่ะจีนไปไหนหมด
จีน จีนน้อยลงช่วงนี้แต่แต่แต่มีครับยังมีอยู่นี่โต๊ะข้างหลังก็จีน
<laughs> อืม ไม่น่าเชื่อนะเอาจริงๆนะทีแรกอ่ะก็นึกว่าโอ้ยร้านอาหารคาเฟ่เนี่ยผมว่าใครๆก็คงคิดว่าคงมีอาหารไม่เยอะ
อืม อืม
ตัวเลือกน้อยส่วนใหญ่ไปเน้นเครื่องดื่มเพราะเครื่องดื่มมันทำง่าย
อ่าใช่ฮะ
เพราะอาหารในเวลาทำครัวลงทุนครัวทีเนี่ย มันเยอะมันมันต้นทุนสูงแต่เนี่ยเขาไม่กลัวหรอกเพราะว่าอะไรไหมลงทุนต้นไม้ลงทุนปลาเนี่ยสูงกว่านี้เยอะ
อืม ครับ <laughs> เออ
และมีนี่มีสวนสัตว์มินิซูอีกลงทุนไดโนเสาร์นี่สูงกว่าอีกตัวเป็นล้านละมั้ง
มี
ดูดิ
หลายแสนครับ
เออเขาหมดนั่นน่ะหลายอ่ะแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเฉพาะป้าบุญศรีนี่กี่ไร่
ประบุญศรีนี่เก้าไร่ครับ
เก้าไร่ เต็มพื้นที่นะ คิดดูดิลงทุนเท่าไหร่
เก้าไร่
เอาตรงๆเลยลงทุนเท่าไหร่คิดดูมาป้าบุญคาเฟ่อาหารแบบนี้ทุกสาขาเลยไหม
ทุกสาขาครับยกเว้นหมูกระทะครับหมูกระทะจะมีแค่สาขาสี่ครับแล้วก็ที่กำลังจะเปิดที่สาขาเจ็ดเฟสสองครับก็จะมีหมูกระทะเหมือนกัน
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอนาคตอาจจะมีทุกสาขาหรือเปล่า
มา ใช่ อนาคตอาจจะมีครับอาจจะมีครับ
เออแต่ช่วงนี้ใช่ไหมเพราะ
แต่ช่วงนี้ครับก็เลยเอ้ยลองเราเราแค่แบบว่าลองลองดูว่าเอ้ยมานั่งกินแบบเฮ้ยบรรยากาศแบบเนี้ยแต่แต่นั่งกินหมูกระทะแบบเอ้ยมันก็ไปได้นะผมว่ามันชิลดีนะ
ลองดูก่อน ตอบโจทย์ไหม อืม เอ้ยเฮ้ยก็นี่ไงผมยังกินอยู่เลยผมยังกินไม่เลิกเลยเนี่ย
มันชิลนะ อืม
โอ
ผมก็เลยอยาก้ให้ชาวบางแสนนะครับที่อยู่แถวๆนั้นนะครับ
อ่า สาขาเจ็ด
ก็เลยให้ได้ลองได้ทาน
สาขาเจ็ดนี่กี่ไร่
โอ้ยนั้นห้าสิบไร่ครับแต่แต่แต่เราสร้างยังไม่เต็มนะครับสร้างมีสองเฟสครับ
บ้าไปแล้ว
<laughs>
สุดยอดป้าบุญคาเฟ่ยอมรับยอมรับและนับถือน้ำใจ ฝากบอกคุณอำพลด้วยนะ
อำพลครับผมต้องให้เครดิตแกเลยครับ
สุดยอด โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ครับ
ไปสวัสดีครับไปแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อร่อยมากป้าบุญ อร่อยเหนือความคิดอ่ะ อืมอร่อยจริงหมูกระทะอร่อยมากอุ้ยยังไม่กินไอ้นี่หอยขมด้วยว่ะ
ไอ
เออ
แกงคั่วหอยลายครับของหมอมอง
เออหอยลายหอยลาย
อันนี้มาคนสั่งเยอะครับ
นี่นี่นี่ เออเอาโถเอ้ยไม่เห็นไหนต้องลองหน่อยสิ ปกติเขาเป็นหอยไอ้หอยมีทรายอ่ะ
ครับผมอ๋อ
เอออันนี้ก็เป็นหอย หอยลายเอามาทำอืม คุยอาหารไทยเขาดีนะอาหารไทยเขาดีเลยนะวันหลังเดี๋ยวจะมาลองพาสต้ามั่งพิซซ่ามั่ง อืม หมูกระทะอร่อยมาก อืมนี่ก็ดี
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก